สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแมวพามาดูรถที่งาน MOTOR EXPO ปี 2020 ที่ <laughs> ปี 2020 ขอโทษค่ะ ที่เมืองทองธานีนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปนี้ป้าพามาดูอยู่ที่บูธของ Mitsubishi ค่ะ แล้วดูซิวันเนี้ยนะจะมีรถรุ่นใหม่ๆ รถไฟฟ้าอะไรต่ออะไร เดี๋ยวป้าจะพาไปดูทีละคันเลยค่ะนะคะ ตามป้าแมวมา แต่ตอนนี้ดูคันนี้ดูคันนี้ก่อนเลย ป้าให้ดูนี่ Pajero Sport Pajero Sport ดูอันคันนี้ก็แต่งมานะคะ แต่งมารอบคันเลย งามมาดูแต่งมารอบคันตามป้ามา มีเซ็นเซอร์มีอะไรต่ออะไรซุ้มลงซุ้มล้อนี่ ซุ้มล้อสีดำขอบล้อ นี่ล้อก็เป็นสี two-tone นะคะ นี่กระจกซ้ายขวานี่ไฟเลี้ยวไฟนี่บันไดข้าง ที่เปิดก็เป็นโอ้โหเดี๋ยวดูนู่นก่อนเลยค่ะ เขามีรถจักรยานโชว์อยู่บนนี่ราวหลังคานะคะ จักรยานนี่ได้สองคันเลยนะ นี่เวลาไปป่าไปชายทะเลไปขึ้นเขาเนาะสุดยอดเลย มาดูนี่ แล้วเดี๋ยวนี้ป้าจะให้ดูตรงนี้เขามีอุปกรณ์ตกแต่ง มีอุปกรณ์ตกแต่งด้วยนะคะเนี่ยดูได้เลยป้าชี้ให้ดูนี่ ชุดตกแต่งกันชนด้านหน้าด้านหลัง โลโก้เอยมีโอ้โหยางปูพื้น ราคาเนี่ยนะคะ มีราคาบอกหมดเลย แล้วก็ส่วนนี่เดี๋ยวป้าให้ดูตรงที่เปิดตรงนี้ก่อน มีที่เปิดประตูนี่นะคะ ราคาที่เปิดประตูอยู่นี่เห็นไหมคะ ที่ตกแต่ง 1,200 แล้วราคารถรุ่นนี้นะคะ 1,469,000ค่ะ นี่นะคะ เรามาดูมาชมด้านท้ายเลย ดูนี่สปอยเลอร์ดูไฟเขาเก๋มาก ตกแต่งมาหมด สปอยเลอร์รุ่นดูท้ายรถเขายี่โลโก้ Pajero Sport นี่เซ็นเซอร์ก็มี 1 2 3 4 จุด นี่กันชนกันกระแทกเก๋ค่ะ งามมากนะคะ แล้วเดี๋ยวป้าพาไปดูอีกคันหนึ่งตามป้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวไปทางไหนดีทางนี้ทางนี้ทางนี้ ตามป้ามาเลย รถเยอะมาก นี่มาดูคันนี้ต่อเลยค่ะ นี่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 ดูท้ายเลยนะคะ นี่ Mirage ค่ะ สีเหลือง เหลืองเหลืองไพรหรือเหลืองอ๋อยนะ <laughs> นะคะ ที่ป้าก็เคยไปชมพาไปชมแล้ว แล้วนี่ไล่ฝ้าคันนี้เขาเป็นโทนเป็นไล่ฝ้าเขาเป็นโทนสีเหลืองนะส่วนมากป้าจะเคยเห็นแต่โทนสีส้ม Mirage ดูไฟเขาเก๋ เก๋มากเลยค่ะอุ้ยแล้วดูนี่คันนี้เขาทำใหม่นะ full saving มีเขาบอกนี่เติมน้ำมันมีบอกรายละเอียดหมดเลย แล้วมาดูรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น GLS LTD ราคาก็ 619,000 นะคะ นี่ ดูแล้วตรงขอบด้านกระจกนี่เขาเล่นเขาเรียกลาย แบบไม่รู้ป้าเรียกสปอร์ตนะสวยนะแล้วดูด้านล่างด้วยค่ะด้านข้างเห็นไหมคะเขาตกแต่ง เป็นสปอร์ตสีดำแล้วมีสีลายเส้นสีแดงตัดเพื่อความเก๋ความเด่นนะคะ ดูเลยขอบล้อนี่ขอบล้อเป็นสีดำนะคะ ล้อเป็นสีดำนะคะดำแมปเลยล่ะ ดูด้านหน้า ดูไฟด้านหน้าโอ้นี่เขาก็คันนี้เขาก็ตกแต่งมานะคะ นี่เขาเล่นสีแดง สีแดงเห็นไหมคะสีแดงตัดกับสีดำตัดกับตัวรถสีเหลืองซึ่งเพิ่มความเด่นสะดุดตานะคะการชนกันกระแทกนี่ด้านหน้าตรงนี้ก็เห็นไหมคะเป็นสปอร์ต เป็นแบบป้าเรียกสปอร์ตนะเอาตามที่ป้าเรียกแล้วกันง่ายแล้วก็เส้นเล่นเส้นลายแดงเห็นไหมคะเก๋เลย นี่ ด้านในค่ะพลาสติกสังเคราะห์นี่ ลายเขาสุดยอดแล้วตรงนี้เป็นผ้าสีดำนะคะดำเนียนตรงนี้เป็นแบบ พลาสติกสังเคราะห์สปอร์ต แล้วดูเบาะเลยค่ะ ป้าชี้นี่เบาะนี่เป็นหนังสีดำเนียนเดินด้วยได้แล้วแต่แผ่นหลังกับที่ก้นนั่งเป็นลายสก๊อตนะคะ เป็นผ้านิ่มลายสก๊อตค่ะ ดูนะคะโอ้โหคอนโซลหน้านี่นะคะโอ้นี่มีที่วางของเบาะเขาเก๋มากเลยเป็นผ้าลายสก๊อตนะคะ โอเคเดี๋ยวตามป้ามาดูคันนี้ต่อเลย ตื่นเต้นมากอ่ะ นี่แล้วมาดู New Triton ค่ะ New Triton นะคะนี่เขาแต่งโชว์นะคะเนี่ย ป้าให้ดูตั้งแต่ตรงนี้เลยนี่ โชว์ Mitsubishi Motor นี่นะคะแต่งโชว์มาอย่างหรู นี่แล้วดูล้อเขา ดูล้อเขาเลย ดูล้อเขาเก๋มากสวยมากอะวับเลยอะ เห็นไหม นี่ เพิ่งเห็นคันนี้คันแรก แล้วนี่ New Triton นี่นะคะ โอ้เขาเล่น ตกแต่งมาเดี๋ยวดูด้านนี้ต่อเลยค่ะ ป้าชอบล้อเขามากเลย เดี๋ยวป้ามาตรงนี้ก่อน โอ้ดูด้านหน้าเขาตกแต่งมาอย่างเก๋เท่มาก เห็นไหมคะ Engineer by Yong นี่ Mitsubishi Motor เท่เก๋ เก๋มาก ดูซิดำเงานะคะตัดใช้สีแดงตัดแล้วตรงดูโทนเขาตกแต่งมาดูไฟอย่างหรูอย่างเท่เลย นี่นะคะ แล้วเดี๋ยว ดูด้านนี้ก่อนอะด้านนี้ด้านซ้ายมือโอ้ไฟเขาก็นี่ สุดยอด ดูต่อนู่นนะคะมี New Triton อีกคันหนึ่งคันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนี่ก็ตกแต่งมา ดูไฟเลยค่ะ ไฟนี่เป็นสัญลักษณ์เขาทำเป็น ตัว S ตัว L ตัว Z หรืออะไรไม่รู้ล่ะ ไม่รู้อะ Mitsubishi Motor โอ้ นี่ หัวนมเบิ่มเลย แล้วทำไมคันนี้มันหัวนมมันตั้ง9นม9นมนี่มันตั้งกี่คนละ1 2 3 4 4คนครึ่งนะ หัวนม9นมเนี่ย ดูบันไดข้าง บันไดข้างก็ใหญ่โตเลยค่ะ นี่อ๋อ อันนี้เป็นที่วางอะไรนะ ราวหลังคา วางอะไร วางอะไรนะ ไอ้กระเป๋า จักรยานไม่ได้เหรออ้าวเตากงเตาแก๊สกระทะอย่าเลยมั้ง <laughs> ป้าว่าเตาแก๊สอย่าดีกว่าเตาแก๊สอย่าไปวางเนาะป้าว่าวางไอ้นั่นดีกว่านะ กระเป๋าอะ กระเป๋าเดินทางอะ มาด้านหน้าต่อเลย นี่ โอ้ยเท่มากโอ้ดูไฟนี่ไฟ daytime เขานะเนี่ย เนาะไฟ daytime เขายาวลงมาอย่างนี้เลย light guiding เห็นไหมมีกล้อง มีกล้องนะคะนี่กล้องเขาอยู่นี่ รุ่นนี้มีกล้อง ที่ป้าชี้เนี่ย กล้อง3ป้าไม่ได้ใบหวยนะที่ นี่ดูเลยโอ้เดี๋ยวก่อน มาดูยางเขาใกล้ๆหน่อยดิ ขนขึ้นเพียบเลยขน ดูดิ <laughs> ทำไมเขาต้องทำเพื่ออะไร <laughs> หรือเอ้ยราคาล่ะ เดี๋ยวดูสิ รุ่นนี้ รุ่น Triton Double Cab 4ประตู 2.4 GT Premium AT นะคะราคา 1,109,000
9,000
1,019,000 ค่ะ
1,109,000
1,109,000 โอ้ ตายแล้วป้านับตัวเลขตกแล้ว นี่เห็นไหมคะ เขาบอกรายละเอียดไว้หมดเลยเนาะป้าไม่ต้องไปนั่น มาต่อนี่มาดู Xpander นี่เป็นรุ่นนี้แหละเป็นที่ป้าจะจอง Mitsubishi Xpander โอ้โหงามมากเลย เก๋กันชนกันกระแทกก็เป็นสีบรอนซ์นะคะ นะ ใช่ โอ้แล้วดูเขาตกแต่งไฟ แบบใหม่เลยค่ะเห็นไหมคะ มาแบบใหม่ตัดหมอกกันชนกันกระแทกนี่อยู่นี่ ดูล้อเลยค่ะ ล้อเก๋มาก สีทูโทนเนาะ นี่ ไฟเลี้ยว ที่เปิดก็สีเป็นโครเมียมนะคะ ป้าจะเปิดดูก่อนตรงนี้ก่อนดีไหมเนี่ยเปิดดูหน่อยนะ ดูเบาะอยากดูเบาะ คอนโซลหน้าโอ้ นี่ เท่เก๋ไหมคะ พลาสติกสังเคราะห์แต่อันนี้เขาจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ แคปป้าน่ะ แคปป้าแคปป้าแคปป้านี่แหละนะคะ สปอร์ตอะแบบสปอร์ตล่ะ หนังนะคะเป็นหนัง แล้วก็เดินด้วยเดินได้ เดินด้วยได้สีเดียวกันสี เห็นไหมคะกลมกลืนกันไปหมดเลย ลาดูรายละเอียดตรงนี้เลยค่ะ รุ่นนี้รุ่น Xpander GT Xpander GT Xpander GT นะคะ ราคานี่ 863,000 ค่ะนะคะ ราคาจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวป้าหมุนกัน <laughs> ดูไฟดูสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3ก็อยู่ตรงนู้น นี่ดูไฟเขาตกแต่งมางามเก๋มาก เห็นไหมคะ ไฟท้ายนี่โลโก้เขาก็เป็นโครเมียมเห็นไหมคะเอาโหนี่ดู เขาแต่งมานะ เดี๋ยวป้าดูก่อนทางไหนของจริงของปลอม <laughs> ของจริง มันมีทั้งสองด้านเหรอ ด้านนู้นด้านเดียว ด้านขวา อ๋อ นี่ไง ท่อไอเสียจะอยู่ด้านขวา ตรงด้านซ้ายนี่แต่งมาใช่ไหมคะ แต่งมาค่ะ นี่นะคะ เท่มากเลย นี่ อันนี้ไม่ถึงนี่กันชนกระแทกก็เป็นสีดำนะคะ นี่ขวามือนี่แหละค่ะ ขวามือนี่แหละของจริงนะคะ แต่เขาทำ
ท่อจริงอยู่ข้างใน
ท่อจริงอยู่ข้างใน อ๋อ อยู่นี่ อ๋อ ตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวนะคะ นี่เขาแต่งมาทั้งนี่เลยแต่ของจริงเนี่ยท่อ สปอย อ๋อ ค่ะ นี่ท่อไอเสียหรือ ลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กอยู่ในข้างในนี้นะคะเขาซ่อนไว้ตรงนี้นะคะ <laughs> โอ้หลอกหลอกหลอกโดนหลอกซะแล้ว เขาหลอก ไหนดูข้างหลังนิดหนึ่งเนาะ โอ้โอ้ อันนี้ก็พับได้ ดูสิ เดี๋ยวป้าก็อยากเป็นเจ้าของอยู่เหมือนกัน
ยกอีกหน่อยจะมีที่เก็บของ
อ๋อ นี่นะคะ นี่ โอ้นี่ไง อันนี้จะเกิดส่วนมากเขาจะเก็บอะไรกันนะฮะเนี่ย อ๋อรองเท้าใส่หายปลาลงปลาร้าปลาจ่อมไม่ได้เหรอ ได้ไหมคะ ได้เนาะ <laughs> ไปเวลาออกต่างจังหวัดนะฮะ
จองข้างโน้นแซนด์วิช
ปลาจ่อมแซนด์วิชปลาลงปลาร้าปลาแห้งได้หมดนะฮะ ไม่จำเป็นต้องรองเท้านะ <laughs> โอเคค่ะ โอ้ อยากได้สักคัน เดี๋ยวรองวดหน้าก่อน <laughs> งวดนี้เฉียดไปแล้ว <laughs> 74 84 โอเค คันต่อไป ดูคันนี้เลย โอ้คันนี้รู้สึกจะ ปิดเปิดระบบไฟฟ้านี่นะคะ คันนี้แหละนี่ ดูตรงนี้ก่อนเลย ดูด้านข้างอุ้ยสีเขาเรียกสีอะไรเอ่ย นี่เขาเรียกสีอะไรเนี่ยสีเทาเข้ม สีเทาเข้มเห็นไหมโอ้โหดูซุ้มล้อเขาสีใหญ่โตมากเลยแล้วล้อเขา two-tone เท่มาก เท่ทุกรุ่นทุกคันเลย นะคะมาดูท้ายมาดูด้านท้ายดูไฟท้าย เก๋ไก๋แบบเก๋มากเลยดูไฟท้ายเขาทำยาวลงมา โอ้โหดูสิเซ็นเซอร์อะไรก็มี 4.5 จุดมีครบหมด นี่สปอยเลอร์เขา สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ Mitsubishi นี่ และตรงนี้เขาเน้นนี่เห็นไหมครับ เขาเน้นโครเมียม นี่ไฟส่องป้ายทะเบียนซ้ายขวา Pajero Sport นะคะโอ้ย ไฟทับทิมนี่การชนการกระแทกก็สีบรอนซ์ เดี๋ยวไหนๆตรงนี้แล้วป้าเปิดให้ดูเลยนะเขาเปิดไฟฟ้านะ โอเค นี่เห็นไหมคะ ระบบไฟฟ้า อันนี้เบาะเขาพับไว้นะคะ ตรงนี้ก็เปิดได้แหละ นี่ ฉุกเฉินเวลา ยางรถมีปัญหาก็ กลางทางโอเคช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ โอเคละป้าจะปิดให้เขา ตรงอ๋อนี่อยู่นี่ขอโทษค่ะ
อีกอันนึงอีกอันนึง
นี่นะคะโอเคกดนี่แล้ว ขนาดใส่แว่นนั้นเนี่ย ตามป้ามาดูนี่ เอสเทค เอสตราดเอสเทเอสตราด เอา เอสเทค อะไรเอสตราด
ไม่ใช่แอทแทกนะ
ไม่ใช่ เอาให้เหมาะเอส เอาให้เหมาะอะไร เร็ว เอสตราดเอสแทดโอเคเอานะเป็นอันรู้กันแหมป้าเล่นมุกให้ฟังให้ดูโอ้โห มุกรู้จักคำว่ามุกไหมให้ดูไฟก่อนเลยนี่ รุ่นนี้ไฟเห็นไหมคะ เก๋ยาวเป็นนี่สามเหลี่ยมลงมาอย่างนี้โอ้ป้าเปิดโอ้มีกล้องนี่มีกล้องนี่ป้าจะพาดูคร่าวๆนะเพราะมันมีเยอะมาก เวลาป้ากลัวเวลาเดี๋ยวคนมาเยอะแล้วป้าจะไม่ค่อยสะดวกไงนี่ดูแบบคร่าวๆเลยดูนี่ นี่เขามีบอกหมดเลย fuel saving อะไรต่ออะไรเติมน้ำมันนะคะดูนี่ เห็นไหมล่ะเขาเดี๋ยวนี้เขาออกสแคปเกือบโอเคด้านหน้าเมื่อกี้ป้าให้ดูยัง ดูด้านหน้านี่เห็นไหมเขาก็เล่นตกแต่งมาเห็นไหมคะ นี่ดำเงาใช้สีแดงตัดเก๋นี่เก๋มันตรงนี้แหละตรงนี้แหละเห็นไหมคะ แล้วใช้แดงโอเค แล้วเรื่องรายละเอียดภายในหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวป้าจะพาไปดูรายละเอียดจริงๆที่โชว์รูมนะคะนี่ป้าพาดูคร่าวๆก่อนมาตามป้ามาดูคันนี้ต่อเลยค่ะ นี่ดูไหนๆมาตรงนี้ก็ดูนี่เลย ซุ้มล้อใหญ่โตมากเป็นสีดำแล้วล้อขอบล้อเห็นไหมคะดูล้อนี่ เท่มากเก๋มาก กระดุม5 เมตร6 เมตรโอเคค่ะนี่ กระจกซ้ายขวาสีเป็นสีคนละสีกับตัวรถนะคะนี่ เท่ที่แล้วดูที่เปิดประตูเขาสิดำเงาค่ะคนละสีกับตัวรถนะคะแล้วดูนี่เลยดูราคา 647,000 นะคะ Mega Cab ไม่ใช่เมกะนะ Mega Cab 2WD หมายถึงขับเคลื่อน2ล้อเนาะ GLX Limited Edition โอเคนะ ป้าออกสำเนียงได้นะถูกต้องนะ โอเคแล้วมาดูนี่มันเป็นกระบะ นู่นแล้วดูด้านนู้นสิเขาสวยตรงนี้เขาเท่ตรงนั้นไงที่ป้าชี้ให้ดูอะเห็นไหมเป็นดำเงาอะงามมากเลย นั่นน่ะเห็นไหม รายละเอียดเอาไว้ป้าพาไปดูที่ โชว์รูมนี่แล้วดูไฟท้ายเท่เห็นไหมคะ นี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยอะไรจะอยู่ตรงนี้หมด บันไดขึ้นก็ เก๋ไก๋หมดเลยนี่ดำเงาการชนการกระแทกนี่ก็เป็นสีดำค่ะ นี่นะคะ โอเค ตามป้ามาดู มาไปดูอีกคันหนึ่ง มาดูคันนี้ต่อเลย คันไหนนอคันไหนนอ ไปคันนี้ต่อเลยมาดูนี่ค่ะ เอ๊ะ นี่มาดูคันนี้ต่อไททัน นี่ไททันนี่เขาแต่งนี่ เขาแต่งมาเป็นแบบโอ้โห ลายแบบลายอะไรเขาเรียกลายอะไรอะ ดูล้อดูอะไรดูความใหญ่โตป้าให้ดูคร่าวๆก่อนดูซุ้มล้อโอ้โหใหญ่โตมโหฬาร ไฟหน้าเขาเท่มาก ดูด้านหน้าเลยเห็นไหมคะ MITSUBISHI โลโก้อยู่ เป็นดำค่ะด้านหน้าตรงนี้เป็นดำเงาตัดกับสีตัวรถล่ะ มาดูราคาไหม ดูราคา นี่ ราคานี่นะคะ 985,000 เห็นไหมคะรุ่น Double Cab Plus เนาะ นี่แหละโอเค
แอดลี แอดลี
Athlete
อ่านว่าแอดลิ
นี่ Cab Plus Athlete Athlete แล้วมาดูคันนี้ต่อเลยค่ะ นี่ Xpander นะคะ ดูด้านหน้า ดูด้านหน้า ดูไฟนี่มาพิเศษตรงไฟเห็นไหมคะ ไฟเนี่ยเขาทำเป็นชั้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 นนะคะ แบบ เพชรน่ะ แบบเพชรอะป้าพูดง่ายๆสั้น รายละเอียดป้าพาไปดูที่โชว์รูมนะคะ ดูล้อสี two-tone นะคะ เก๋ไก๋เลย ที่เปิด ส่วนที่ รุ่นนี้ที่เปิดจะเป็นคนละสีกับตัวรถเป็นโครเมียมนะคะ ไล่ลงมาตามป้ามาดูไฟด้านหลังดูไฟด้านหลังเลย เขาดีไซน์มาแบบนี้ อย่างเก๋โค้งเว้าเลยนะคะ สปอยเลอร์ นี่มีกล้องไหมมีกล้องนะคะ ด้านท้ายมีกล้องมีอะไรหมด Xpander คันนี้แหละ Mitsubishi Outlander ที่เป็นตัวเปิดตัวใหม่นะคะ ที่เสียบปลั๊กที่ป้าบอกหรือเติมเสียบไฟฟ้าแล้วก็เติมน้ำมันได้เติมน้ำมันด้วยนะคะ คันนี้แหละ ป้าให้ดูรอบคันก่อนส่วนเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวป้าพาไปชม ป้าให้ดูรอบคันก่อนนะคะ นี่ เห็นไหมคะ Outlander มี พอดีเปิดฝากระโปรงไม่งั้น <laughs> ได้เห็นนี่นะคะ ดูรอบๆคัน นี่ค่ะ แหมมีสีน้ำเงิน EV ดูขอดูล้อเขาสิ แต่งมาเป็นแฉก เป็น เก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าพาไปดูรายละเอียด แต่ตอนนี้ดูตรงนี้คร่าวๆก่อนนะคะ นี่ โอ้เซนเซอร์ตรงนี้ 4 จุดนี่ Outlander นี่ค่ะ คันนี้ก็คือ Mitsubishi Pajero นะคะ นี่แต่ป้าคันนี้ก็ไม่ต้องดูรายละเอียดคือรายละเอียดเดี๋ยวป้าพาไปดูที่โชว์รูมนะคะ แล้วเดี๋ยวป้าจะพาไปชม รถ ที่รถมาใหม่ คลิปต่อไปป้าจะพาไปดูไปชมไปดูรถที่อะไรเขาเรียกไฮบริดไฮบริดปลั๊กเสียบทั้งไฟฟ้าไฟที่บ้านก็ได้ หรือเติมน้ำมันก็ได้อะนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ และอย่าลืมกดติดตามนะคะ